สำหรับเราแล้ว แค่การที่ได้เห็นน้ำที่ใสสะอาดโดยปราศจากสิ่งสกปรก น้ำที่ใสจนสามารถมองเห็นถึงสิ่งที่อยู่ข้างใต้นั้นได้ อย่างเช่นสัตว์น้ำ มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูก แต่นี่ก็แค่ความรู้สึกเล็กๆ น้ำยังมีอะไรที่มากกว่านั้น วันนี้เราจะพาทุกคนไปเห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของลำน้ำกัน และที่ที่เราจะพาทุกคนไปนั่นก็คือ ลำน้ำลำตะคอง ลำน้ำลำตะคองเป็นสายน้ำสายหนึ่งของชาวโคราช ที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคหรือบริโภค อย่างเช่นที่นี่ เขื่อนท่างอย เขื่อนท่างอยนอกจากจะใช้น้ำในการเลี้ยงสัตว์แล้ว หลักๆ ชาวบ้านที่นี่ยังใช้ประโยชน์ในการประมง ชาวบ้านมักจะออกเรือหาปลาเพื่อมาขายให้กับคนที่มาพักผ่อนหรือเที่ยวบริเวณแถวนี้ ขอแอบบอกว่าบรรยากาศที่นี่ช่วงเย็นดีมากๆเลยล่ะค่ะ และนอกจากการประมงแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการเกษตร อย่างเช่น ที่นี่เขาได้ดูดน้ำจากลำตะคองมาเพื่อใช้ในการเกษตร ปลูกพืชผักและผลไม้ต่างๆ และนำมาวางขายให้กับผู้ที่ผ่านไปมา และยังมีการนำผลไม้มาแปรรูปเป็นน้ำอีกด้วย อย่างเช่นน้ำข้าวโพดตามที่เห็นอยู่นี้ รสชาติถือว่าอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วถ้าพูดถึงลำน้ำลำตะคอง ถือว่าเป็นลำน้ำที่มีความยาวพอสมควรเลยนะคะ แล้วแต่ละที่ก็จะให้ประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น น้ำตกเหวสุวัต หลายคนอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าน้ำตกเหวสุวัตถือเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นน้ำตกแห่งแรกของห้วยลำตะคอง ที่ไหลผ่านหน้าผาหินทรายโค้ง สูงประมาณ 20 เมตร ลงสู่แอ่งน้ำด้านล่างที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ถือว่าช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีมากๆเลยล่ะค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอ นอกเหนือจากนี้แล้ว ลำน้ำยังมีเขื่อนลำตะคองที่สามารถช่วยลดความรุนแรงของอุทกภัย และช่วยในเรื่องการประปาอีกด้วย เพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ก็ล้วนให้ประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป เราจึงอยากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ลำน้ำ อย่างเช่น การใช้น้ำอย่างประหยัด ถ้าเราช่วยกันประหยัดน้ำ ปริมาณน้ำเสียที่จะทิ้งลงสู่แม่น้ำก็จะลดลง และป้องกันการขาดแคลนน้ำค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่ทุกคนสามารถช่วยกันทำได้ ก็คือการไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งสกปรกลงสู่แหล่งน้ำ เพื่อช่วยให้น้ำไม่เน่าเสีย หรือส่งผลกระทบต่อสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการส่งกลิ่นเหม็น หรือส่งผลเสียต่อสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ